มันคือธรรมชาติของโลกใบนี้นะทุกท่าน การที่เราจะทำอะไรดีๆสักอย่างเนี่ย ย่อมจะมีมารพผจญ ย่อมจะมีคนขัดขวาง ย่อมจะมีคำคัดค้าน ทำทำไม หาเรื่องไปทำไม อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่ต้องทำอะไร ทำทำไม เหนื่อยเปล่า เป็นบ้าหรือยังไง เช่น ในอดีตก็มีนักปลูกต้นไม้คนดังของประเทศไทยนะ เขาชื่อดาบวิชัยเนี่ย เขาปลูกมาหลายสิบปีในพื้นที่ริมถนนที่แห้งแล้งเขาก็ปลูกของเขาไปนะ ปลูกของเขาไปคนเขาก็มองว่าเขาบ้า แต่พอสิบปีผ่านไปต้นไม้ที่เขาปลูกมันโตงามตาขึ้นมากลายเป็นความร่มรื่นในที่แห้งแล้ง คนเริ่มเห็นความตั้งใจเริ่มสนใจเริ่มมีแรงบันดาลใจ กลายเป็นสิ่งที่เขากำลังถูกคัดค้านกลายเป็นคำสรรเสริญกลายเป็นคำชมในที่สุด แต่นั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญเขาไม่ได้ต้องการรางวัล เขาต้องการให้เกิดความชุ่มชื้น เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นต่อไป ถ้าวันนั้นเขาหยุดลงตรงที่คนคัดค้าน เขาก็คงจะไม่ได้ปลูกต้นไม้ที่ได้โตงามตาเช่นนี้ขึ้นมา เช่นเดียวกับความดีที่เรากำลังสร้างกำลังปลูก กำลังช่วยเหลือ กำลังสะสมที่จะช่วยคนอื่น แล้วก็ช่วยตนเองด้วยให้ดียิ่งขึ้นนั้น เมื่อมีคนคัดค้านที่เรากำลังสร้างผลงานอย่าไปถือสาเขาจงสงสารเขาเพราะเขายังไม่รู้ ดีซะอีกถ้าเรานั้นได้ชวนเขาให้มารู้ในการที่จะได้สร้างผลงานในดีเพื่อให้เขาได้เปิดสมองเปิดปัญญาได้เข้าใจ กลายเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเราต้องยืนพื้นที่ความอดทนในตัวเรา เรามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นมันดีแน่ๆมันเกิดผลดีแน่ๆมันเกิดประโยชน์ต่อตนเองแน่ๆและเกิดประโยชน์ต่อคนรอบข้างด้วยแน่ๆจงมุ่งมั่นอย่าได้ท้อถอยแล้วทำมันให้เกิดขึ้นปลูกมันให้มันเติบโตขึ้นจนมันเป็นผลเป็นที่ประจักษ์ผลงานนั่นแหละจะทำให้เรานั้นได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นและมีศรัทธาในตัวเรามากยิ่งขึ้นขอเพียงเรานั้นไม่ท้อถอยให้เข้าใจเป็นเพียงธรรมชาติว่าทำอะไรดีๆมักจะมีอะไรขัดขวางรวมถึงกิเลสหรือมารในตัวเรานั่นนะตัวสำคัญ ทำให้เรานั้นกลัวทำให้เรานั้นท้อแท้ทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นตั้งใจเพราะเรากลัวกังวลปรุงแต่งไปเอง แต่จะจะดีกว่าไหมถ้าเรานั้นได้ฝึกใจจากการทำสมาธิได้กำจัดมารก็คือกำจัดอารมณ์ที่มันนึกคิดปรุงแต่งอะไรมากมายออกไปให้มันเหลือหนึ่งแต่เพียงแต่ความตั้งใจและกำลังใจที่จะมุ่งมั่นให้มันเกิดผลให้ได้แม้จะต้องใช้เวลาเป็นสิบปีก็ตาม แต่เมื่อมันเกิดผลแล้วมันอยู่นานแล้วมันขยายต่อไปได้ ถ้าเราไม่ท้อถอยและมีกำลังใจจากการทำสมาธิต่อไป ให้เข้าใจในธรรมชาตินี้มันเป็นของมันอย่างนั้น สมาธิก็เช่นเดียวกันส่งเสริมใจเราทุกวันทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร